สถาบันช่างทำผมสมศักดิ์ศรี ทีเอ็มอะคาเดมี่แฮร์ดีไซน์
พี่ชื่อวันวนาชื่อปิชานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าพี่นุชค่ะ พี่ได้เรียนที่โรงเรียนสอนเสริมสวยทีเอ็มอะคาเดมี่แฮร์ดีไซน์นะคะ แล้วก็เพิ่งจะจบมา พี่เปิดร้านเป็นของตัวเองแล้ว ตอนนี้พี่เปิดร้านอยู่ในหมู่บ้านวันเพ็ญนะคะ หมู่1ตำบลแสนตออำเภอน้ำมะกาจังหวัดกาญจนบุรี ชื่อว่าร้าน The Magic Hair by นุชนะคะ การเรียนการสอนของที่ ทีเอ็ม Academy Hair Design ที่พี่เลือกที่จะเรียนที่นี่ เพราะว่า 1 อาจารย์เปิดที่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีก็คือใกล้ๆพี่อยู่ธรรมกาก็จะขับรถไปกลับ ที่ว่าจะเรียนได้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นอาจารย์เปิดโปรโมชั่นก็น่าสนใจอยู่ แล้วอาจารย์ให้ความรู้มีการเรียนการสอนที่ดี ยึดแนวปฏิบัติจริง นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติจริง ต้องทำได้จริง อันนี้คือมาตรฐานของ TM นะคะ ก็คือทุกคนต้องทำได้จริง ๆ ไม่งั้นอาจารย์ไม่ให้จบแน่นอนนะคะ ก็คืออาจารย์เนี่ยจะให้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทำเคมีนะคะ เรื่องการดูแลร้าน การดูแลลูกค้า อาจารย์จะให้เทคนิคสอนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำระบบบัญชีในร้านนะคะ พี่ถึงรักและก็ชอบที่จะเรียนที่นี่ แล้วก็ อาจารย์เนี่ยก็คือ สอนให้เรา แม้กระทั่งรู้จักการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ สมมติว่ามีรุ่นน้องเข้ามาเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่เราก็ต้องดูแลรุ่นน้องนะคะ ก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้นเด็กที่ TM เนี่ยเขาจะรักกันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะเรียนที่ TM นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ อาจารย์สอนดีมากๆนะคะ ก็คือเป็นกันเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ